สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องตำนานเรื่องแปลก วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสคนแรกของโลก เพื่อนๆคงอยากรู้ใช่ไหมว่าแอร์โฮสเตสคนแรกที่มีไอเดียในการทำงานบนเครื่องบิน จริงๆแล้วเธอเป็นใครกันแน่ หรือเขาเป็นใครกันแน่ วันนี้เรามาไขปริศนาแอร์โฮสเตสคนแรกของโลกกัน เรื่องราวมีอยู่ว่า ก่อนหน้าที่เราจะมีการโดยสารเครื่องบินนั้น เชื่อว่าผู้คนจำนวนมากนั้นต้องเริ่มต้นจากการเดินเท้ากันมาก่อน ประวัติแอร์โฮสเตสคนแรกจะมีการพัฒนาโดยการนำสัตว์มาเป็นภาระในการใช้เดินทาง เช่นมีการใช้ม้ารวมถึงวัวและควาย ในการเดินทางหลังจากนั้นก็มีการพัฒนาต่อมาขึ้นเรื่อยๆ โดยในช่วงประมาณปี 1912 นั้น ในต่างประเทศ อย่างเช่นประเทศเยอรมนี ก็ได้มีการพัฒนาการเดินทางการใช้รถมาเป็นการเดินทางบนท้องฟ้า โดยมีการเดินทางด้วยแอร์บอลลูน เพื่อนๆคงจะนึกภาพแอร์บอลลูนออกใช่ไหม แอร์บอลลูนก็ที่เป็นลูกใหญ่ๆสมัยก่อน เป็นบอลลูนยักษ์ที่ลอยอยู่บนท้องฟ้านั่นเอง ซึ่งแอร์บอลลูนนี้ก็คือจุดกำเนิดหรือจุดเริ่มต้นของการเดินทางบนท้องฟ้าเป็นครั้งแรก และเป็นจุดเริ่มต้นของการทำอุตสาหกรรมเครื่องบินพาณิชย์บนท้องฟ้านั่นเอง อย่างไรก็ตามหลังจากที่มีการเดินทางโดยแอร์บอลลูนแล้วก็มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น ผู้คนที่มีฐานะร่ำรวยหรือที่เราเรียกกันว่าเศรษฐีนั้น มักจะเดินทางโดยใช้แอร์บอลลูน ซึ่งแน่นอนว่าการเดินทางไปไหนมาไหนนั้น ผู้โดยสารก็ต้องหอบสัมภาระในการเดินทางไปด้วยตนเอง ซึ่งก็อาจจะทำให้ไม่สะดวกต่อการเดินทางสำหรับคนที่ร่ำรวยอยู่แล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงมักจะหาคนมาช่วยทำงานในช่วงที่กำลังเดินทางนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของตำแหน่งอาชีพแอร์โฮสเตสขึ้นมา สำหรับอาชีพแอร์โฮสเตสนั้นเป็นอาชีพที่สาวๆหลายคนนั้นใฝ่ฝันถึงเงินจากว่าการทำงานบนเครื่องบินมีเงินเดือนสูงและที่สำคัญได้เดินทางไปต่างประเทศอีกด้วย แต่คุณรู้ไหมว่าสำหรับอาชีพแอร์โฮสเตสนั้น ใครเป็นคนแรกที่ได้ทำอาชีพนี้ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเล่าถึงผู้หญิงคนแรกที่ได้ทำอาชีพแอร์โฮสเตส และที่สำคัญอาชีพนี้ก็มีการจ่ายเงินที่มากด้วย มีรายได้ที่ดีพอสมควร ดังนั้นการทำงานบนเครื่องบิน จึงเป็นอาชีพที่ทำรายได้ดีทีเดียว และที่สำคัญอย่างที่บอกไปแล้วก็คือทุกคนจะได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ และได้รู้จักประเทศใหม่ๆ โดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์แถมได้เงินอีกด้วย แต่คุณรู้ไหมว่าอาชีพแอร์โฮสเตสนั้นใครเป็นคนแรกที่ได้ทำอาชีพนี้ หญิงคนแรกที่ทำอาชีพแอร์โฮสเตสชื่อของเธอก็คือเอลเลนชูชเธอคือหญิงสาวที่ได้ชื่อว่าเป็นแอร์โฮสเตสคนแรกของโลก แต่ก่อนที่เอลเลนชูชจะมาทำหน้าที่เป็นแอร์โฮสเตส เธอทำอะไรมาก่อน เอลเลนชูชนั้นเธอเป็นนางพยาบาลมาก่อน แต่ด้วยความชอบเกี่ยวกับการบินมาก ทำให้เธอได้ฝึกหัดขับเครื่องบิน ก่อนจะไปสมัครเข้าสายการบิน Boeing Air Transport ในช่วงสัมภาษณ์เธอแนะนำสายการบินไปว่า ควรมีคนที่มีความรู้ด้านการปฐมพยาบาล หรือนางพยาบาลมาประจำบนเครื่องบิน เพื่อเพิ่มความอุ่นใจให้ผู้โดยสาร เพราะว่าผู้โดยสารที่เดินทางบนเครื่องบินได้ สมัยก่อนนั้นก็ต้องมีแต่คนที่มีเงินหรือมหาเศรษฐีนั่นเอง ชาวบ้านธรรมดาไม่มีทางที่จะได้นั่งเครื่องบินหรือโดยสารเครื่องบินได้เป็นอันขาด ดังนั้นไอเดียของเธอที่นำเสนอให้กับทางสายการบิน จึงเป็นเรื่องแปลกใหม่และน่าสนใจมาก และที่สำคัญสายการบินก็เห็นชอบตามความเห็นของเธอที่เธอได้นำเสนอไป และสายการบินก็ตกลงจ้างเธอให้รับตำแหน่งหน้าที่ที่เธอเสนอมาอีกด้วย และในปี 1930 สายการบินก็จ้างนางพยาบาลมาประจำเครื่องบินถึง 8 คน และหนึ่งในนั้นแน่นอนก็คือเอเลนชูธที่บุกเบิกแนวคิดนี้และได้ขึ้นบินปฏิบัติการเป็นคนแรกซึ่งหน้าที่ก็มีตั้งแต่ดูแลความต้องการของผู้โดยสาร ขนสัมภาระขึ้นเครื่อง เติมเชื้อเพลิงเครื่องบิน และช่วยนักบินเอาเครื่องบินลงจอด เอเลนชูสมีโอกาสทำงานตำแหน่งแอร์โฮสเตสได้เพียง 18 เดือนเท่านั้น เพราะว่าเธอได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ทำให้ไม่สามารถกลับไปทำงานเป็นแอร์โฮสเตสได้อีก เธอจึงเลือกที่จะเรียนต่อ และกลับไปทำงานเป็นนางพยาบาล ในตำแหน่งหัวหน้าหน่วยพยาบาลของกองทัพสหรัฐอเมริกานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างล่ะเพื่อนๆ เรื่องราวของแอร์โฮสเตสคนแรกของโลกก็ได้จบลงแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปหรือมีคำติชมสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่าง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ถ้าต้องการให้ช่องตำนานเรื่องแปลกนำเสนอเรื่องราวแปลกๆเกี่ยวกับอะไร เพื่อนๆก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ วันนี้ขอบคุณที่รับชมคลิปกันจนจบ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้ผลิตผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณค่ะ